สวัสดีค่ะแอนสามเหลี่ยมออโต้นะคะวันนี้นะคะแอนจะพามาดูรถเข้าใหม่นะคะคันนี้นะคะเพิ่งบิวเสร็จเลยนะคะ คันนี้นะคะก็คือเจ้า Toyota นะคะ Yaris Ativ นะคะ 1.2E นะคะคันนี้ปี 2019 นะคะไมล์วิ่งคันนี้นะคะอยู่เพียงแค่ 6,000 กว่าเท่านั้นเองถือรถคันนี้นะคะถือว่าใหม่มากๆเลยนะคะรถยังไม่ถึงปีเลยนะคะคันนี้นะคะก็คือนะคะคันนี้นะคะแต่งสเกิร์ตมาแล้วนะคะรอบคันนะคะสวยมากๆเลยนะคะแล้วคันนี้เขาจะ wrap หลังคามาให้ด้วยถือว่าตกแต่งมาได้สวยงามเลยนะคะดูเท่มากๆนะคะสำหรับเจ้า Yaris Ativ คันนี้นะคะล้อด้านข้างของเขาคันนี้นะคะจะเป็นล้อจากโรงงานเลยนะคะขอบ 15 นะคะไฟเลี้ยวนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ด้านข้างนะคะคันนี้สีขาวมุกนะคะสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเวลาแบบนานไปอะไรอย่างนี้ค่ะก็ยังคลาสสิกอยู่นะคะจะไม่เก่าเลยนะคะสำหรับสีขาวเรามาดูที่ข้างในกันนะคะข้างในคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะจะไม่ใช่เบาะหนังนะเพราะว่าเป็นตัว E นะคะเราก็จะไม่มี push start นะคะเราก็ใช้กุญแจนะคะไข บิดสตาร์ทเครื่องได้เลยนะคะเห็นไหมเลขไมล์คันนี้ 6,900 เท่านั้นเองถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะรถแทบไม่ได้วิ่งเลยนะคะ ส่วนนะคะตรงคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะคะก็จะมีที่เชื่อมต่อนะคะพวก FM AM อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นมีบลูทูธด้วยนะคะเชื่อมบลูทูธได้โทรรับสายนะคะแล้วก็มีปุ่มปรับแอร์นะคะส่วนตรงนี้พวงมาลัยของเขานะคะก็จะมีปุ่ม ควบคุมเครื่องเสียงนะคะแล้วก็จะมีปุ่มโทรออกรับสายนะคะเราไปดูที่ข้างหลังของคันนี้กันนะคะ สภาพนะคะถือว่ายังกริบมากๆเลยนะคะใหม่สุดๆเลยนะคะคันนี้ มาที่ด้านหลังกันนะคะด้านหลังของเขา เลือกToyota Yaris Ativ นะคะที่เก็บสัมภาระของเขานะคะจะให้มาเยอะมากๆนะคะบอกเลยว่ากว้างมากๆและคุ้มค่านะคะดูสิโอ้โหรถปี 2019 นะคะแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะสเกิร์ตก็แต่งมาสวยสุดๆเลยนะคะส่วนด้านล่างนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ ชุดนะคะ ซ่อมใช่ไหมคะล้อนะคะแต่จะไม่มีล้ออะไหล่มาให้นะคะสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะถอยหลังนะคะ2จุดนะคะเห็นไหมเอ่ยจะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะคันนี้นะคะแต่ว่าจะไม่มีกล้องหลังนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนิดนึงสำหรับแบรนด์ Toyota นะคะพื้นที่ของเขานะคะจะกว้างนะคะไม่แคบนะคะสำหรับคนตัวสูงๆนะคะก็นั่งได้สบายนะคะดูได้เลยนะคะนี่แอนสูง163นะคะยังเหลือพื้นที่อีกเยอะนะคะข้างหน้านะคะก็เลื่อนเบาะไปได้อีกนั่งทางไกลก็สะดวกสบายนะคะขับในเมืองนะคะก็คล่องตัวแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ คันนี้ ดูรอบคันกันเลยค่ะพี่หนุ่ม สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะเจ้า Toyota Yaris Ativ คันนี้นะคะ ราคาตัดสดนะคะ เงินสดตัดโปรของเขานะคะ อยู่เพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถปี 2019 แล้วโปรโมชั่นของเราตอนนี้นะคะ คือโปรโมชั่นนะคะ จ่ายคนละครึ่งนะคะจ่ายคนละครึ่งยังไง คันนี้นะคะ งวดปกตินะคะ จะอยู่ที่ประมาณ7-8,000 นะคะ ถ้าเกิดว่าผ่อนคนละครึ่งลูกค้าก็จะได้ผ่อนแค่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะจะมีนะคะช่วยดาวด้วยนะคะ ก็คือดาวคนละครึ่ง สมมุติลูกค้านะคะจะดาว 40,000 นะคะลูกค้าจ่ายเงินแค่ 20,000 อีก 20,000 ลูกค้าทางร้านนะคะ ดาวให้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจเจ้า Toyota Yaris Ativ 1.2e ปี 2019 คันนี้นะคะ ให้ติดต่อมาที่เบอร์ 094-258-1676 แอนท์สามเหลี่ยมออโต้หรือว่าสามารถใช้เบอร์นี้ add ไลน์นะคะ เพื่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้ สวัสดีค่ะ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ